เอ้ยเพื่อนข้าวเหนียวหมูปิ้งที่สั่งได้แล้วนะเว้ยอะไรน่ะ เล่นการ์ดเนี่ยวะ เล่นอะไร Battle of เดี๋ยวไม่ใช่ไม่ใช่ Battle of the Ring เชิญ นี่คือสนามที่เราจะใช้น่ะ โอ้งั้นขอเล่นด้วยนะ ได้ ฉันจั่วก่อนหนึ่งสองสามสี่ห้า ฉันจั่วแล้วนะหนึ่งสองสามสี่ห้า แต่เวลาลง The Second Coming และ จี เอ็ม งั้นฉันจะลงเทพธิดาเบล และขอจ่ายเจมสามสองไปหนึ่งสองและขอลงปีศาจ โจมตี เออ โจมตีด้วย คิดว่าฉันจะยอมงั้นหรือ ไปเลย จี เอ็ม แต่ฉันก็จะลง The Second Coming เทพด้วย จัดการมัน อย่า ไม่มีวัน ตอนนี้มีใครกันบ้านเนี่ยแล้ว จัดการเลย ไม่ เจ ฮะ ไก่ Battle of the Ring เชิญ สั่งซื้อได้แล้วที่ฝันของคุณ ติดตามซ้ำยันโคบอลแล้วกูจะมากัดหัวของคุณ